ตัวนี้กำลังเชื่อมเฟรม เอาพัดลมตัวเก่าดูดอากาศแต่ดูดเข้านะครับเป็นอากาศเย็น เข้าจากครัวฝั่งนี้ครับ เพื่อ เข้ามา ให้ทันกับ ช่องระบาย ทั้งหมดทุกตัว ปัญหาก็คืออากาศเย็นมันเข้าไม่ได้แล้วมันไปดึงอากาศร้อนมาทำให้มันระบายไม่ได้นะฮะ ก็เลยจะเสริมช่วยทางเข้าตรงนี้ของมันโดยไม่ปรับแต่งโครงสร้างครับ ตัวด้านในทุกตัวนะฮะ ติดตั้งเพิ่มเรียบร้อยนะครับ โดยที่พัดลมตัวเดิมของเขาเราเสริมอีกตัวหนึ่งอัดไปข้างหน้านะฮะ อัดส่งเข้าไปจากที่มันดูดได้กำลังต่ำ แล้วก็เสริมตัวด้านข้างเพิ่มแรงเข้าไปอีกคือทั้งทั้งทั้งช่องทั้งชแนลเนี่ยจะเป็นแรงขึ้นสองเท่า แต่ว่าเวลาเอา ตะแกรงปิดไปแล้วก็จะมองไม่เห็นครับ อันนี้เป็นตัวเสริมดันออกจากข้างในที่เป็น blower นะฮะ ด้านนอกนะครับ ด้านนอกก็จะเป็นพัดลมเสริมนะครับ ซีลเข้ากับผนังเดิมแบบสนิทเลยครับ ไม่ใช่เจาะเป็นรูใหญ่ๆไว้นะฮะพอดีขอบ แรงดูดจะไม่รั่วไหลครับ คือไม่ใช่ว่าเจาะให้มันน่าเกลียดนะครับหมายถึงว่าเข้าไปกับชุดของมันเลยไล่ระดับเดียวกันหมดเลย อุ๊ย มันจะยากตรงระบบเดินสายไฟเนี่ยแหละครับผม เพราะมันต้องทำงานเป็นอัตโนมัติทั้งหมด คือพี่ดิ่งกับผมตกลงกันว่าก็คือทำให้เหมือนในรูปร่างเดิมไม่ได้ดัดแปลงนะครับของเดิมไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นเราเสริมเข้าไปเฉยๆนะฮะ อันนี้คือพัดลมที่จะส่งส่งอากาศเย็นเข้าช่วยนะครับโดยใช้พัดลมตัวเดิมที่แกะออกมาที่มันไม่มีกำลังตัวบนครับ ขนาดมันสี่สิบพอดีช่องนี้ครับไม่ต้องดัดแปลงด้วย